สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ก็
เออพอได้
เจอผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเอกสายหมุนนะครับสำหรับในเมื่อวานนะครับ ก็เป็น
คน
ฮอมือสองซึ่งตอนนี้ผมขายไปแล้วหนึ่งลำนะครับกับ X360 แต่ว่าก็ยังเหลือเกา X3 อยู่ลำหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มีฮอสเกลสวยๆ มาให้เพื่อนๆ ได้ดูนะฮะเป็นของตาสอนนะฮะเป็นของตาสอนคนนี้
เรียกตา เรียกตา
คนที่เคยเจอตะเกื้อคนนั้นก็คือไม่ได้มานะครับ วันนี้มา มีแฟนคลับคนใหม่ละ
FC FC FC
อะไรนะ
FC
FC เขาก็มีช่อง YouTube ของเขาเช่นเดียวกันนะครับ ก็เริ่มทำแล้วนะครับ แต่ว่าช่องของเขาเนี่ยจะเป็นงาน
เพจ สเกลอย่างเดียว
สเกลอย่างเดียวเลย วันนี้ผมมีสเกลมาให้เพื่อนได้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเกลของเขาดีกว่าว่าเป็นฮออะไรนะครับ รับรองว่าสวยงามอย่างแน่นอนนะครับ
ก็ดีอ่ะผมจะให้มันอยู่
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับกับฮิวอี้นะครับเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Bell
Bell โทษทีนะฮะเป็นเฮลิคอปเตอร์ Bell
นะฮะ
นะครับ
มันเป็นสเกล412แหละแต่ผมใส่สอง blade เพราะไม่มีเงิน
เพราะว่าไม่มีเงินใช่ไหม
มันต้องซื้อชุด head เพิ่มอะไรเพิ่มอีกเป็นหมื่น
ชุด head เขาเรียกว่าชุด head ไม่ใช่ชุด head
ชุด head นั่นแหละ
มาบอกหน่อยว่า ลำนี้มันโดดเด่นตรงไหน
โอ้โหนี่เลยนี่ครับ
สิ่งที่โดดเด่นเลยประตูเปิดได้ใช่ไหม
โอ้โหเปิดรอเลยครับ
เปิดหล่อเลยแต่นักบินไปไหนไม่มี
ไม่มีครับนักบินไปขี้อยู่
นักบิน <laughs> นักบินไปขี้
เดี๋ยวพ่วงแบตก่อนพ่วงแบตก่อน
มีแบตเตอรี่ข้างหน้าด้วยนะครับโอ้โหร้ายจริงๆนี่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของลำนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้แบตเตอรี่นี่กี่โวลต์เนี่ย
5,000
5,000นะครับ มันเหมือนรถยนต์เนาะรถยนต์ก็มีแบตเตอรี่เหมือนกันเนาะ
ใช่
เฮลิคอปเตอร์ก็จะมีแบตเตอรี่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ประตูเนี่ยประตูเปิดได้สองฝั่งเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ประตูเปิดได้สองฝั่งเลยนะครับ
ไอตัวแปลงปลั๊กแดงมีปะ ไม่มีอ่ะ
ก็เอาไอ้เจ้าของฮอไปไหนแล้ววะเนี่ย แล้วก็จะมี belt ด้วยนะครับรัดเข็มขัดนักบินนะครับ
ปลั๊กแดงเหรอนี่ใช้อยู่
ข้างใน รายละเอียดมีคันยงคันโยก
ตัวแปลงเป็นปลั๊กแดงอะนะ
แบบว่าเหมือนจริงมากๆเลยนะครับลำนี้ คือ ถ้าเป็นลำใหญ่เนี่ยแทบจะขึ้นไปนั่งเลยนะฮะโอ้โหเรือนมงเรือนไม้นะฮะแบบคือ เหมือนจริงมากๆแล้วก็ตรงช่วง ห้องโถงตรงข้างหลังเนี่ยก็เอามือสอดทะลุได้เลยนะครับเห็นไหมผมสอดให้ดูนะ เนี่ยครับ สอดทะลุได้เลย คือเราสามารถที่จะ หานักบินมาวางตรงนี้ก็ได้ ไอ้ผมไม่ใช่เจ้าของฮอเลยนะเนี่ยเจ้าของฮอไปไหนแล้ววะ เจ้าของฮอ เจ้าอะไรนะ
เดี๋ยวแบต receive มานี่งงตัวเองอยู่เนี่ย
หรือว่าแบตนี่เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาของผมยืมก่อนก็ได้
ไม่
เดี๋ยวเอาก้อนไหนดีวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาก้อนหนึ่งเอาก้อนไหนก็ได้อ่ะก้อนนี้ก็ได้อ่ะผม
เอาชนแม่งไปดิ
อ่ะ ให้ยืม
มันได้แล้วได้แล้วชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
อ๋อได้แล้วใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคชาร์จอยู่ เดี๋ยวมาบอกต่อมันมีอะไรอีก
ไฟไม่ไฟ
มีไฟ
cockpit มันต้องเสียบไงมันไม่มีแบตเสียบไงเราลืมแบตมาไง
อ๋อเรือแบตมา
เออ
อันนี้เบสยาวเท่าไหร่เนี่ย
610 มิล
607 มิล
10
10 มิล นะอันนี้คือไซส์อะไรเนี่ย
ไซส์600ไซส์ 600
500 ไซส์600นะครับเนี่ยอันนี้คือฮอไซส์600นะครับประตูที่เปิดปิดได้ไหม
ได้
ไหนเปิดปิดให้ดูหน่อย
นี่นี่นี่ห้องอับเฉามีนะครับ
นี่ห้องอับเฉาก็มีด้วยนะครับนี่
ไว้ไอ้นักบินเขาซ่อนเข้ากล่องไง
อะไรนะ
นักบินเขาไว้ซ่อนเข้ากล่อง
อ๋อซ่อนเข้ากล่อง
เวลาไปออกราชการแล้วก็เก็บเข้ากล่องใส่ไว้
อ๋อ มีอย่างนี้ได้เนาะ
ข้าวผัดกะเพรากล่องนึงอะไรเงี้ยเก็บ
อ๋อ
แอบเอาไปกินได้
เฮ้ยประตูตรงนี้มันมีประตูแบบว่ายิบย่อยอย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อ
ของเหมือนของจริงไงของจริงก็มีประตูเล็กเขาเรียกประตูเล็ก
ประตูเล็กนะครับอันนี้คือท่อไอเสียใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้คือเสาอากาศ
ใช่ใช่
มันจะมีไฟกี่จุดเนี่ยมีหนึ่งจุดอันนี้หนึ่ง
สอง
สองนะครับ
สาม
สาม
นั่นนะ
อันนี้ติดจริงๆใช่ไหม
จริงอะไม่มีแบตเสียบอะเอาแบตมาเสียบดูดิ
ไม่ได้บอกว่าเป็น เอาแบบมาเสียแล้วติดเลยใช่ไหม
ใช่ มันนี่
สามเซลล์หรือว่าอะไร
สามเซลล์ก็ได้
เดี๋ยวเอาแบตผมมาเสียบดู
เป็นขั้วแดงขั้วแดง
เดี๋ยวมาดูเอ้ยเป็นอ๋อขั้วแดงเหรอขั้วแดงได้ขั้วแดงได้เอา ขั้วแดงได้ อันนี้มีผมมีแป๊กแจงไม่มีแป๊กแปลง
โอ้โห
เดี๋ยวมาดูไฟนะฮะ
มานะยิบหายเลย
มานะชิบหายเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่เสียบแล้วนะครับเสียบแล้ว นี่ครับไฟนี่ครับหนึ่งจุดไฟตรงนี้ก็ติดด้วยนะครับ
ไฟเดินอากาศเรียกไฟเดินอากาศ
ไฟเดินอากาศใต้ท้องมีไฟส่องหากบหาเขียดไหม มีไหม
มีดิ
มีด้วยเหรอฮะ ไหนล่ะไม่เห็นเจอเลย
เขาแวบๆอยู่นะ
อ๋อเนี่ยถ้าเกิดว่าผมตั้งกล้องไว้ประมาณมุมนี้นะครับ มันจะดูเหมือนจริงมากเลยนะครับถ้าเรามองจากระดับที่แบบว่าเรายืนนะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายลำนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับกับ
เดี๋ยวรอคลิปรอคลิป
รอคลิปนะครับรอคลิปคนนี้นะครับหน้าตานะเป็นเจ้าของเฮลิคอปเตอร์นะครับคนนี้ ชื่อตาสอนนะฮะ
เช็คแบตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวไม่
เดี๋ยวช่อง YouTube ของตาสอนนี้ชื่อช่องอะไร
กูกาลาดอาซี
กูกลาด RC นะครับยังไงก็สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ
เดี๋ยวจะแปะไปในแปะชื่อช่องไปในคลิปมันแหละ
ได้ส่งลิงก์มาให้ผมเดี๋ยวผมแปะให้ โอเค ก็สำหรับ ฮอลำนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ อยากจะดูลำนี้บินอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับอย่าเพิ่งกด stop หรือว่า จะดูโฆษณาแล้วไงก็เดี๋ยวกลับมาดูครับในตอนนี้นะครับ ก็คุณสอนก็กำลังจะใส่แบตเตอรี่นะครับ เข้ากับตัวฮอแต่ว่าฮอตัวเนี้ยจะใช้เป็นแบต แบตอะไรวะแบตเลี้ยง servo ใช่ไหมแบตเลี้ยง receive เป็นแบบ3เซลล์ก่อนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ว่าเจ้าของฮอลำเนี้ย เขา
รอไหม
หล่อไหม
รอไหม
<laughs> ตอนนี้กำลังเสียบแบตอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังเสียบเอาแบตไปวางแล้วนะครับเอาแบตไปวางเสียบเป็นไฟ BEC นะครับ ก้อนที่เป็นสีดำๆนี่ก็คือเป็นแบต BEC นะครับ เป็นแบต BEC ส่วนในที่เป็นก้อนสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นแบตหลักนะครับเป็น
แบตมอเตอร์หลัก
เป็นแบตมอเตอร์หลักก็คือเป็น6เซลล์ 3,300 มิลลิแอมใช่ไหม
5,000 5,000
5,100 มิลลิแอมนะครับ ก้อนเบ้งๆเลยอยู่ข้างในนี้นะครับ
อืม ใหญ่กว่าแบตรถยนต์อีกอะ
ใหญ่กว่าแบตรถยนต์นะฮะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย
แพงกว่าแบตรถยนต์อะ
แพงกว่าแบตรถยนต์แบตรถยนต์กี่บาทนะ
แบตรถยนต์ลูกละ1,000 2,000เอง
1,000 2,000อันนี้ก้อน
1,700 1,800ก็ได้ละ
อันนี้ก้อนเท่าไหร่
ก้อนนี้3,000กว่า
3,000 กว่านะครับ ก้อนนี้ 3,000 กว่า เสียบแบตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลำนี้บินกันเลยนะครับ กับ Bell อะไรวะผมลืมอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว412
Bell 412นะครับ ชุด H จะเป็น เฮ้ยทำไมชุด H มันเป็นของอาจารย์อ่ะ
ก็ไส้ในเป็นอาจารย์ไง
อ๋อไส้ในมันเป็นอาจารย์นะครับรู้มันใส่ด้วยกันได้เนาะ
ได้หมดเลย
โอเค ตอนนี้ก็พร้อมที่จะบินแล้วนะครับ
ฮอปก่อน
นี่ตอนนี้ใช้กล่อง gyro ของอะไรเนี่ย
BX
Beast X นะครับ ใช้กล่อง Beast X ด้วยนะครับ สำหรับลำนี้ เดี๋ยวเราไปรับชม กับ Bell 401 นะครับ
412
ไอ้41 412นะครับ Bell 412ผมเป็นคนแก่แล้วลืม เดี๋ยวมาดูแบบว่าในมุมต่ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมต่ำกันเลยนะครับ จะได้มีความสมจริงนะครับ เนี่ยครับ เราไปดูมุมต่ำกันเลยนะครับ เราดูฮอลำนี้กำลังลอยขึ้นนะครับ เฮ้ยจะฟาดหน้าผมมะเนี่ย <laughs> นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะ กำลังจะลอยแล้วนะฮะ ครับลอยแล้วนะครับลอยแล้ว ลอยแล้วลอยแล้วนะครับ สวยงามมากๆ สำหรับคนวัยเกษียณนะครับรู้ดีกันอยู่ชอบนะครับ ยอดนะครับสุดยอด ไม่ต้องไปไหนอะบินอยู่แถวนี้นะฮะ สวยงามมากๆนะครับ โหย้อนแสง เดี๋ยวผมไปถ่ายมุมนี้ดีกว่า Bell 410
112
ไอ้412 Bell 412นะครับ Bell 412
ทิ้งไว้นานไง
มีป่ะสอนเทปอะไร
เทปเหรอ เรียกมีเย็บใยสับปะรดไหมวะ
ผมไม่ได้พกมาว่ะ
ผมมีแต่เทปธรรมดาว่ะ
เทปธรรมดาก็ได้ป่ะ แต่มันฟิวหายน่ะ แต่มันฟิวหาย
ทำไม่นี่เลยลุงโบไอ้ที่
ทำอะไรอ่ะ
เป๊กล็อกอ่ะ
ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
หายไปหมดแล้วเนี่ย
กับ Bell 412นะครับสำหรับลำนี้นะครับก็เป็นของตาสอนนะครับก็
ฮะ
เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวลอง
เขามีช่อง YouTube ของเขาอยู่นะครับเป็น
ลองถอดอันนี้
กูกาลาดเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ข้างล่างให้เพื่อนๆได้เข้าไปดูช่องของเขานะครับถ้าใครที่สนใจฮอสเกลนะครับอันนี้ผมก็มา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันสวยๆงามๆนะครับสำหรับลำนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ย ก็เดี๋ยวจะ บินเป็นฮอ มาฝึก basic พื้นฐานให้เพื่อนๆได้ฝึกกันต่อนะครับก็ในเรื่องของการเด้งสี่ทิศ normal นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ